สวัสดีเพื่อนเราทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ที่ อตาล <laughs> ไม่ใช่ วันนี้อยู่ที่อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี วันนี้เราจะมาเชียร์การแข่งขันเรือใบ ในกีฬาซีเกม ครั้งแรกในชีวิตจ้ะ ไหน นี่คือเรือใบนะคะ หมวดเรือใบออฟติมิสไทย นี่ ขนาดเท่าลำจริงปะ ไม่ใช่ นี่ เอ๊ะโอ้นี่ไง มีแบบว่า รายชื่อนักกีฬานะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ นั่นแหละ น่าจะเป็นห้องสมาคมมาเราก็คือเราต้องลงทะเบียนในไลน์ของ ซีเกม เราเข้ามาแล้วเราก็เอาบัตร มารับบัตรตรงนี้ ห้องประดาว บรรยากาศ
เลี้ยวซ้ายจุดลง
การแข่งขัน กีฬาระดับภูมิภาคเอเชีย วิ
นี่ดานิเออะไรเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
เอ้ยไทยได้ที่หนึ่งไทยได้ที่หนึ่งไทยได้ที่หนึ่ง
จริงปะ
ไทยได้ที่หนึ่งใช่
มันถึงชนะเลยเหรอ
เออมาถึงชนะเลย
ซีเกมอ่ะ ฉันเข้าใจมาตลอดว่าคือการแข่งขันกีฬาทางทะเล
อ๋อ เพราะว่าซีเหรอ
ใช่ ก็ซีเกม การแข่งขันกีฬาทางทะเล ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ ซีเกมนั้นย่อมาจาก
Southeast Asia อะไรอีกอะ เกมอะไรสักอย่างปะ
ก็แค่นั้น
เออ
SEA ไง Southeast Asia
SEA ใช่
วันนี้เข้าใจแล้วนะครับว่ามีหลายกีฬาประเภท สมัยมัธยม โปรโมทด้วย พี่นพเก้าพูนพัฒน์
อืมที่โรงเรียนเรา
นักกีฬาเรือใบซึ่งเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเราแล้วก็แห่กันทั่วเลย
เออที่โรงเรียนเรา ไม่ใช่แล้วเรือใบอ่ะเห็นมีแค่เด็กสิงห์สมุทรเท่านั้นแหละที่เล่นอ่ะแล้วเพื่อนทุกคนคือเป็นทีมชาติอันดับหนึ่งของโลกหมดงงมาก
จริง
มันดูยังไง
ก็เนี่ย เดอะอยู่หน้าข้างลำโพงเนี่ย ก็ได้ยินเสียงลำโพงอยู่เนี่ย เสียงลำโพงมันดัง เสียงลำพังมันเหงาอ่ะ
เฮ้ยหนูรู้จักนักกีฬานะ
ใครอ่ะ
น้องที่ทิเบต
อ๋อ ไปทักไหม ไม่ได้ อยู่ในเรือ
นอนเล่นอยู่นั่นนู่นอ่ะ
อยู่ในทะเล ที่รู้มาก็คือเหมือนแบบต้องลงทะเบียน อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอันนี้คือเราดูแล้วใช่ปะ
ป๊อปอายครับป๊อปอาย
ดูอยู่ใช่
อ๋อ
จะดูยังไงไม่รู้
ป๊อปอายตอนนี้สถานการณ์
ดูไปก่อน <laughs> ทำเป็น
โอ้โห
เราควรจะต้องถาม
ดูไป
ชุลมุนชุลเกเลยฮะตอนนี้
ใครอ่ะ
นี่ไงเราเดินเข้าไปตรงนี้ไง
จะออฟทุนลงที่
หรอ ปะ
เออก็ลองเดินเดินไป
เอากำลังจะเป็นออฟทุนลงในขาที่ 4เวลาที่เราเล่นนะครับสังเกตดูในขาลีชหรือขาลันขาขวางลมหรือตามลมเนี่ย
ลองเข้าไปดูข้างใน มาแล้ว นี่
เรือมันจะวิ่งเป็นเส้นตรงไปที่จุดหมาย
เราต้องลงทะเบียน
พอเรือมันวิ่งเป็นเส้นตรงที่จุดหมายเนี่ยเรือมันก็จะวิ่งต่อ
เดี๋ยวรบกวนใส่ราย
ได้ปะ
ท้ายกันอย่างเงี้ยครับ
ละเอียด แล้วมันใส่สองได้ไหมคะหรือว่า
พอมันต่อท้ายกันไปเนี่ยโอกาสที่
ใส่ซองได้แต่ว่าต้องใส่ชื่อพี่แล้วก็เลขบัตรประชาชนพี่ด้วยเดี๋ยว
จะพลิกแพลงแล้วก็แซงกันเนี่ยมันยาก
อ๋อ
ย้อนกลับก็ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะ
ตารางมันวันต่อวันเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะวันต่อวัน
ว้าย
แล้วก็ตะกี้เป็นลักษณะขวางลมด้วย
ของพี่เมื่อวานได้ลงหรือยังคะถ้าลงแล้วมัน
ลงเมื่อวาน
แต่ถ้าเป็นตามลมเนี่ย
ไม่
ลง
คนข้างหลังก็อาจจะไล่แซง
ต้องกรอกอะไรแล้วแค่แบบ
รอบการแข่งขันเมื่อ
ได้
สแกนแล้วก็
วานแล้วก็
ถนัดหน่อย ออปติมิสชายจบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหฟิลิปปินส์นี่ไม่พลาดด้วยนะ
ตึงตึง อ๋อไม่ใช่ ลงเครื่องนู้น
ใช่ไหมฮะที่ 6เป็นอินโดนีเซีย
ไม่ลงของเมื่อวานวันนี้ต้องลงใหม่สิใช่ค่ะ
จองตั๋วสำเร็จแล้ว
ก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่ไง
ไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่แล้วค่ะ
โอ้โหแต่
มีสอนวิธีการดูปะ
ที่1อยู่นะฮะ แต่ฟิลิปปินส์เขาหลุดไป
วิธีการดู
ดูยังไง
ที่ 5เลย
เขามีจอเธอข้างใน
ก็คิดว่า
ไม่ใช่
อ่ะ
ในเที่ยวถัดไปต้องแก้เกมกันยกใหญ่เลยนะฮะว่า
หมายถึงว่ากติกาเป็นอย่างไร
ลงโลกของเมื่อวาน
มีอะไรเกิดขึ้น
คือมาดูเพราะใกล้บ้าน
โอ้ยออปติมิสหญิงนี่
อ๋อเหรอ มีจอข้างในด้วยเหรอ
มีเป็นโดมวะ
บอกแล้วชวนไปดูกอล์ฟไม่ยอมไป
ครับ
โอ้ยกอล์ฟหนักเลย
หนักเลยอันนั้นอะ ฟุตบอลเหรอคะ
ออปติมิสหญิงนะครับ
กอล์ฟ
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 เธอลงเงิน
อุ้ย
มาเลเซีย
แล้วใช่ปะ
ที่1 นะครับ
ฉันยังก็
ดำเนินการต่อได้เลย
ชื่อฉันอยู่ในเครื่องเธอป้าเมื่อวานอะ
แต่ภาพในจอตอนนี้ยังเป็นออ
มันต้องใส่ใหม่
ใช่ไหมเหรอ
ปติชายอยู่นะครับภาพใน
ใช่
ต้องลงอีกปะ
โอ้โห
ลงก็ได้
ลงใช่ไหม
นี่
ลงไปเถอะลงให้เขาไป
สูสีกันมาเลยครับ
อ๋อจะได้คนเยอะๆ
เออ
โอ้ยใช่ด้วย
มาเลเซียนะครับอินเดีย
ไปช่วยกันทำคอนเทนต์เนี่ย เอาอะไรต้องส่องทางไกล
ตกใจ
จริง
ไหน
ลมเริ่มแรง
ไปนะ
วันนี้ได้ปั๊มกี่
ขึ้นนะฮะ
เนี่ย
คนแล้วเนี่ย
ลมเริ่มแรงขึ้นนะครับในสนามแข่งขัน
รู้อย่างเดียวคือคนน้อยมากคุณพี่
ครับ
เราจะไปดูที่เย็นๆไหม
ไปเข้าไปดูข้างในไหม
เออเขามีจออยู่ข้างใน
ไปค่ะ
ใช่ด้านในเดินทางนี้ไป
มา
ขอบ
แล้วก็
แต่เดี๋ยวเนี้ยเราไปทางไหน
คนลงทะเบียนเมื่อกี้
มันดูไม่ใช่ทางนี้สุดๆเลยล่ะ
เออ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ทางนี้อ่ะ แล้วคนเดินแถวนั้นไม่มีใครเรียกกูหน่อยหรอ
แต่ตรงนี้ไม่มี
เงียบหน่อย
หรือเราไปนั่งกินเดอร์บีทเฮาส์ไหม
เดอร์บีทเฮาส์ เดอร์บีทเฮาส์
เราไปเปลี่ยนคอนเทนต์
ไปถ่ายนู่นก่อนจอที่เขาแข่งอ่ะเขาจะมีภาพบอกเนาะแล้วก็แบบว่า
เดอร์บีทเฮาส์กลิ่นหอมมากเลยล่ะเจอแน่
อุ้ยไข่เจียวเนาะ
ดึงแบบว่ารัศมีของเรือแต่ละลำว่า
เจอแน่เดอร์บีทเฮาส์อะเจอเลยเนี่ยกันเชียงปูผัดเหลือง
อันนี้
มาให้
ที่เขา ในจอนะถามอีกทีว่า เป็น สดไหมหรือว่าเป็นเทป
เฮ้ยมีเสียงเฮฮาแล้วเอ้ยไปไหนเนี่ย โอ้ยยิ่งเดินยิ่งงงว่ะ ยิ่งเดินยิ่งงง
แล้วทางที่เขาให้เข้าไม่เข้า การแข่งขันกีฬาระดับเอเชียภูมิภาคนะคะ
ดูซีเกมครั้งแรกค่ะ เรือใบดูยังไงดูไม่เป็นด้วย ไม่รู้อะไรเลย
อย่ามัวแต่ถ่ายเดี๋ยวเดินชนคน
โอ้ยคนเยอะมากเลยค่ะช่วยมาเชียร์ประเทศไทยกันหน่อยนะคะ จริงๆเรือใบเราประเทศเราก็ค่อนข้างที่จะตึงนะ
เน่ จริงจริงๆแล้วอ่ะการแข่งขันเรือใบมีแค่ประเทศเราประเทศเดียวหรือเปล่าโอ้ยแก นี่นี่ นี่นะคะเป็นการเก็บตัว
สรุปเราเดินเข้ามาเลยในบูธประเทศไทย
ไปนั่งนี่ไงเราเข้าไปนั่งตรงธงชาติไทยอ่ะ
อันนั้นน่าจะของนักกีฬาปะ
แกคิดว่ามีนักกีฬาจริงเหรอ โอ้รถกอล์ฟมีรถกอล์ฟนะคะ
ช่วยไปส่งหนูหน่อยพี่เดินไกลจังเลย
วิ
วิ
ฉันว่า
เต็มแล้วเนาะ
ฉันว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วถ่ายเนี่ยได้ฟุตอะไรจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับดาวิน
อย่างเล่น
ก่อนลงน้ำก็ผม
แกปะ
กระซิบบอกไปนะครับดาวิน
นี่นะคะ
คุณแม่เขาจะแข่งหรือยังอยากไปเชียร์คุณแม่ว่ะ
ไหน
ไม่ค่อยดีครับแต่ว่า
เป็นไง นี่มีการแบบ
เทค
เชียร์นะคะ
ดีครับแล้วก็นี่ครับมาตอนนี้นำนะครับยังคงความได้เปรียบอยู่นะครับ
อึดอัดคนเยอะหายใจไม่ออก จะเป็นรอข้างนอก เนี่ย
ไปนั่งไหม
จริงไหมอะหรือเป็นกราฟิกอะ
เข้าไปที่
ทำไมมันเป็นภาพกราฟิกเหรอ
นัสซัมนะฮะ
แล้ว
เหมือนให้คนเข้าใจง่าย
จังหวะนี้ว่าใครจะอยู่ใครจะ
เพราะไม่งั้นมันก็เป็นทะเลทะเลทะเล
เอา
แล้วยังไง
โอ้โห
เฉลยค่ะไม่ได้มีการแข่งจริง
ว่าใกล้มากตอนนี้
ต้องเอาธงด้วย
เขาเลือก
เราบอกของร้านนี่เดี๋ยวฉันต้องเชียร์
โอ้โหดาวินทำให้พยายาม
นักกีฬาเขาจะรู้ไหมว่าเราโบกธง
เขารู้
อ๋อว่าเขาโบกธง
ดาวินโอ้โหตัดไม้อย่างนั้น
แก คนไทยอะเนาะ เราเป็น exclusive ขนาดนั้นเหรอ
เราน่าจะเป็นที่สองนะครับตอนนี้ในจอ
ครั้งแรกในชีวิตกับการเชียร์
นะฮะแต่ว่า
ซีเกม
ปกติซีเกมแข่งที่นี่ปะ
ครับโอ้โห
คือมันก็จะเวียนกันแต่ละ
ไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพเนาะ
ใช่เขาก็จะเวียนกัน
ไทยเป็นเจ้าภาพล่าสุดเมื่อไหร่ เอาแล้ว รู้จักนักกีฬาที่ชื่อ ข้อมูลทุกอย่าง
อยู่ใน Google
กติกาการแข่งเรือใบให้ด้วย
ครับตอนนี้
ฟอนใหญ่มาก วิ อะไรอ่ะ
โอ้โหโดนไหมโดนครับโดนทุ่นไหมโดนทุ่นไหมเราได้เปรียบนะ โอ้โหมาแล้วช็อตมา
วิอันนี้คือวิ่งเข้าฝั่งเหรอ เราอยู่ตรงไหน เราอยู่
ตอนนี้เนี่ย
เรานั่งอยู่ตรงไหน
เขาต้องหนีออกซ้าย
ไม่รู้เหรอไม่มีกราฟิกเหรอแบบเรามานั่งเชียร์ อ๋อก็คือแข่งเหมือนแบบ แข่งรถนั่นแหละใช่ปะเข้าก่อนก็ชนะก่อน
โอ้โห
เอาแล้วนะคะ เขาเป็นคนมาเล
อยู่เต็มห้องส่งนะ
จะมีการศึกสงครามกันตรงนี้ไหมคะ จริงๆเราเป็นอะไร เป็นเกม PlayStation ตรงนี้กดอยู่ กดเล่นเกมเพลย์อยู่ตรงนี้ให้เราดู ถ้าสมมติว่าเราแพ้เราแข่งใหม่ได้ไหม เราเป็นเจ้าภาพแข่งใหม่เรา
ไม่ได้สิเขาตายเลย
อายทำไมแค่นี้อายไม่มีอะไรจะอายละ เว้ย
อ๋อมาเลเซียเขาน ไงเขาก็เลยเชียร์เพื่อนเขา
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
ฟิลิปปินส์ก็ตาม
โอ้ยวิ่งเร็วเชียว
จะไม่ทัน
มันเป็นลมใช่ไหม
ใช่ นี่ไงนี่ปะเป็นชายเหรอ
ใช่
ต้องขอชื่นชมเลยนะฮะสปิริตของนักกีฬาทั้งคู่นะฮะ
อุ้ย หน่อยว่ะ
คนหนึ่งไล่บี้คนหนึ่งวิ่งหนีฮะ
3
2 1
ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซียด้วยนะครับ
นี่นะคะ อ๋อ
ขอเลยครับ ที่สองครับ
มากันต่อที่
หรอแล้วอันนี้ต้องเอาไปคืนปะ
เขาน่าจะทำเป็นแบบว่าเป็นสกรีนแบบ
ดีนะ
ตอนนี้
นี่
ว่าเรามีอะไร
อิวคาโบทำให้เราตื่นเต้นอีก
เก๋อ่ะ
น้อง
เป็นที่ระลึกต้องคืนปะ
แผงขนาดนี้เลยฮะมากันเรียกว่าโอ้โหนี่ชิงกันทุก
91
นะฮะ
เรายังไม่ทราบนะครับเพราะมาเลเซียเนี่ย
มีแค่ไทยกับมาเลเซียหรอ
นั่นน่ะสิ ประเทศอื่นอยู่ไหน
อยู่ดีก็นำ
เอาละครับตอนนี้สนุกแน่ครับตอนนี้สนุกแน่
มาเลเซียเหมือนมี
ก็ต้องสนุกแหละนำอ่ะลองเป็นแบบลองแพ้ดิไม่เห็นจะสนุกเลย อ้าว
เอาเชียร์มาเลเซีย
มีเสียงขึ้นมา
เห็นไหม พอลงไปนี่
ใจแข็งใจปั้มเลย
เสียงขึ้นมาเลย
โอ้โหแล้วมาดีด้วย
เอางี้นะเกิดอะไรขึ้นมาฉันวิ่งนะ
มาเลเซียครับ
ฉันไม่สู้คนนะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ซ้ายสุดครับ
ตกใจ
เหลือระยะทาง
นี่เป็นนักกีฬาเหรอ
ดูยังไง
นี่เป็นนักกีฬาเมื่อกี้ที่ได้ที่หนึ่งเหรอ
นะครับใช่ไหมครับคุณยอด
ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่คนนี้แหละ
อุ้ยอุ้ย
แข่งมาเหรอ
รอเล่นไม่ได้ ไม่ได้ลง
เนี่ยเห็นไหม
แล้วทำหน้า
คนไทยมันพูด
แรงลงนะครับสภาพแรงลง
ช่วยอธิบายให้ชาวเน็ตเข้าใจหน่อย
อุ้ยจะมีอะไร
แต่ถ้าลงมันเบาเนี่ย
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่
ก็จะ
เจ้าหน้าที่อะไรอ่ะ
เจ้าหน้าที่แข่งขัน
เป็นนายสนาม
เราเป็นนักกีฬาด้วยปะ
มันพูดอะไรจริงบ้างวะ
จะได้
ไม่ฉันเป็นเจ้าหน้าที่จริงฉันเป็นต้องไปวางหุ้น
เราเป็นนักกีฬาด้วยไหม
เป็นนักกีฬาด้วยแต่ว่าแพ้ที่หนึ่งเราเลยไม่ได้แข่ง
ของแต่ละรุ่น
คัดแล้วไม่ได้คัดตัวแล้วคือเขาไม่ได้
อย่างเช่นรายการซีเกม
เขาคัดตัวเพื่อจะไปแข่งซีเกมแต่เขาไม่ผ่านการคัดเลือก
ก็เลยผ่านตัวเป็นกรรมการ
25 นาที 30 นาทีนะครับ
กรรมการได้เงินเยอะกว่า
อุ๊ย
เป็นกรรมการ
สบายกว่าด้วยไหม
ครับ
สบายเลยลำบากอยากกลับไปเป็นนักกีฬา
ไปที่อยู่ระหว่าง
ทีมชาติอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ นักกีฬาเรือใบนะคะ ชื่อดาราค่ะ
ชื่อดาราเหรอไม่ชื่อดาราอ๋อเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นชื่อในวงการ ชื่อจริงๆ ชื่อไข่เจียว
57ครับ
อย่าไปบอกเขาอะยังไงต้องอธิบาย
อธิบายให้ทุกคนชาวประชาชนฟัง
ก็คือถ้าสมมุติเราดูในแอปอย่างนี้นะคะ อ่ะเห็นไหมคุณพี่
เห็น
คือถ้าสมมติอ่ะเราดูเราเชียร์ไทยแลนด์เนาะเราก็กดหาก่อนว่าเอ้ยไทยแลนด์อยู่สีอะไร ตอนนี้ไทยแลนด์เราก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมคะเราก็โอเคเรารู้แล้วว่าไทยแลนด์สีน้ำเงิน อันนี้ประเทศที่นำที่หนึ่ง
หนีออกมาครับ
โอ้ยใช่อ่ะกดไม่ติดพี่อ่ะที่อันนี้คือสิงคโปร์นำที่หนึ่งอยู่เวลาเราดูใช่ไหมคะ เราจะต้องดูว่า mark อยู่ตรงไหน
ลำที่สอง
แต่ตอนเนี้ยหัวเรือไปทางนี้เขากำลังมาที่ mark นี้ เราเรียกว่าทุ่น gate
ขาบีทแรกเนี่ย
อ่ะใครมาถึงทุ่น gate ก่อน
สวิงไป
ก็จะมีโอกาสเป็นที่หนึ่งประมาณนี้
แล้วตะกี้ที่คุยถึงอีเสื้อไอเส้นอี
เส้นสีสีเส้นสีสีคือเส้นที่บอกว่าตอนนี้ใครกำลังนำที่หนึ่งอยู่ค่ะ ใช่
แต่เอาจริงดูในเนี้ยรู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่าดูอันนี้ ดูกว่าดูบนจอ ใช่
แล้ว แข่งทีนึงอ่ะ มันแบบไกลไหมระยะ
ก็ต้องดูที่ความเร็วลมด้วยค่ะ คือถ้าเกิดยิ่งลมแบบลมแรง ทุ่นมันก็จะยิ่งไกลขึ้น แบบ1ไมล์
หรอ ทุ่นลอยเหรอ
เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ทุ่นไม่มีสมอเหรอหรือยัง
มีสมอแต่หมายถึงว่าเขาจะวางทุ่นให้ไกลออกไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอ่ะ0.6 ไมล์0.5 ไมล์แล้วแต่ใช่ค่ะ
เหมือนเขาก็เหมือนแบบว่า สุดให้เวลามันเฉลี่ยมันแบบ
ใช่
เท่าเดิม
ไม่เกิน 45 นาทีต่อรอบ เขาก็จะดูว่าโอเค ทุ่นนี้ต้อง
โอ้โห
สมมติ mark หนึ่งไม่เกิน 15 นาทีนะ อะไรเงี้ยเขาก็จะวางทุ่นออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราเคยแข่งรายการไหนบ้าง เอาละเอาละ
เอาละ
ไม่ต้องเก๊กหน้าปะ
เอาละ
คือเราก็ไปถึงแค่เอเชียนเกม
เอเชียนเกมย่อมาจาก
เอเชียอะไรวะ
ตะวันออกเฉียง
ที่อะไรวะ
กูรู้มั้งกูไม่รู้เหมือนกัน
เออ ก็คือ
อาเซียนไงอาเซียนใช่ปะไม่
ตะวันออกเฉียงใต้ปะ
อ่ะถูกตะวันออกเฉียงใต้อะไรสักอย่าง
แล้วซีเกมอ่ะ
ซีเกมก็คือ10 12
ก็ South East เหมือนกัน
South East
เขาไปขวาแล้วนะ
ถูก
ไอ้นี่ก็ไม่มั่นใจนะแววตา
ซีเกมซีเกมที่ฉันเข้าใจคือ
ขวาเนี่ยนะฮะ
การแข่งขันทางทะเลค่ะ
ถูก จริง ๆ แล้วเป็นการแข่งขันทางทะเลค่ะ บนบกไม่เกี่ยว
ซอยไป
หรอแล้ว
รู้จักอย่างเดียว คือเจเล่ที่กำลังแข่งอยู่แค่นั้น
เจเล่จริง ๆ เป็นนักเรือใบที่เล่นแบด
นิดหน่อย
ไม่นิดหน่อย
เล่นเยอะเลยล่ะกูเลยว่ามันเป็นแบดทีมชาติ
เล่นเยอะเลย เก่งมาก
เล่นเรือใบอีก
สุด
แล้วนักกีฬาเรือใบเป็นอะไรต้องเล่นแบด
ๆ เออ
นักกีฬาเรือใบเป็นอะไรต้องเล่นแบด
เกือบทุกคนเล่นแบด
หรือว่ามันเดินไปสนามใกล้ เดินไปสนามตรงนี้
จริง ๆ ก็ด้วย
ใช่ปะแล้วเหมือนแบบเบื่อแล้ว ดูไอ้ปุงไอ้ปุงไอ้ปุงเป็นอะไร ปุงเป็น
เป็นนักกีฬาเรือใบเหมือนกัน
เป็นทีมชาติปะ
เป็นทีมชาติ ก็ไปเล่นแบด
เออแล้วไปเล่นแบดแล้วก็เล่นแบดเก่งนักกีฬาเรือใบชอบเล่นแบดเก่งงงมากเข้าใจสิ่งนี้
แล้วเราเล่นทุกวัน
ไม่เก่ง
นะฮะจังหวะ
เลยไม่ได้เล่นเรือใบ
ก็เลยไม่เล่นเรือใบ
โอเค
หรือเพราะเราไม่เล่นเรือใบเราเลยเล่นแบดไม่เก่ง
อ่ะน่าคิด
แล้วเป็นไงเล่นแบดเก่งไหม
ไม่เก่งเหมือนกัน
แล้วเรือใบเล่นเก่งไหม
ไม่เก่งเหมือนกันเห็นไหมล่ะไม่ได้เป็นทีมชาติไง
แล้วก็ดูมือระดับนี้ไม่น่าหลงทุน
ก็เล่นนะ
ก็งง
ไปก็เล่นแบดก็เล่น
ใส่แว่นคนเดียวได้ไงอ่ะ
เอามันเลื่อนลงมา
มันจบ เหมือนเซเลบเหมือนเซเลบริตี้ปะ
เรายังไม่แข่งเลยฮะ
อันนี้คือพี่ตัดลงหมดเลยปะเนี่ย
อาจจะใช่แต่อีนี่ชอบเลยล่ะการอยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
เอ้ยฝากติดตามด้วยนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ครับแล้วถ้าเราดูจากกราฟิกตอนนี้
แขกรับเชิญเป็นไง แขกรับเชิญจากนักกีฬาเรือใบระดับอาเซียนระดับ
เอ้ย ฉันเหรียญทองนะซีเกมอะ
เอาว้าย
เอา
ที่ไหนอะ
ว้าย
2019 นะ
ว้าย
นี่ฉันมีรูปนะอะ
อุ้ยมีรูปเอา
เฮ้ยคือฉันอยู่ในสปอร์ตนะ Sport Daily เลยนะ
อุ้ยเลยเหรอ
ตอนนั้น
ว้าย
แล้วเราพูดได้ไหม
พูดได้
ตอนนั้นฉันถ่ายรูปคู่ไก่นี่เลย
กับใครประยุทธ์
ประยุทธ์ ฉันลงข่าวหน้าหนึ่งด้วยนะ
เธอถ่ายรูปกับประยุทธ์ท่าอะไร
รอเล่นไม่ได้ ฉันยืน
เออ ในฐานะผู้สามารถนำเหรียญทองมาให้แก่ประเทศไทย
อะไรนี่ต้องเปิดรูปจริงปะ
โชว์รูป โชว์รูป
เอ้ยเหมือนปะเนี่ยเหมือนปะ
เหมือน
ดูไม่เหมือนกันเลย
อันนี้คือการเปิดวาร์ปปะ
เปิดแสงเปิดแสงเลย
แล้วแบตเหลือ 7%อ่ะ
นี่นี่
นี่
นี่
อ่ะเห็นไหมล่ะ
นี่
ฉันจริง ๆ คนเนี้ยฉันอ่ะ
ว้าวโอ้โห
เป็นไงเป็นไง
หน้าเก่ามาก
ขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ
แจ้งมาว่า
แต่ประยุทธ์คือไม่ได้ตัดไม่ได้เก็บหนังสือพิมพ์หรืออะไรไว้ ตอนนั้นรักเขามากรักเขามาก
อิวคาซิกนะครับ
อุ้ย
เขาประเทศอะไรอ่ะ
อิวกาซิกน้องป๊อปอาย
น้องป๊อปอายคือใครยังไง
น้องป๊อปอายนี่เขาเป็นเหรียญทองเอเชียนเกม
เหรียญทองเอเชียนเกม
ครั้งที่แล้ว แต่ว่าเป็นอีกประเภทหนึงเป็นอิวกาโฟแต่ตอนนี้เขาโตแล้ว
อ๋อโตแล้ว
เขาเปลี่ยนรุ่นอายุนี่น้องป๊อปอายมาแล้วอยู่
ป๊อปอายป๊อปอาย
สตาร์ทออกไปได้ประมาณสัก
เอออันนี้ดูยากจริง
เออใช่ไหมมันดูยากอ่ะ
จริง
เรารู้จักพี่
แล้วไทยคู่กันมากับเวียดนาม
อ๋อพี่นาย
โดยมีอินโดนีเซียอยู่ทางด้านเยื้องๆไปข้างหลัง
นพเก้า ก็รู้จักอยู่ค่ะ
รู้จักอยู่
เคยเจอกันอยู่ แต่ว่าหนูอะมาช้านิดนึง ก็คือรุ่นพี่เขาก็เลิกไปแล้วอะไรเงี้ยติดอยู่ตรงเนี้ย ตลาดคนเยอะ มาไม่ทันเขากลับก่อน
ตอนนี้อินโดนีเซียก็ใช้ได้นะครับ
มันก็ไปเรื่อยอ่ะ
ที่ลาน่า
ตัว secret ปะ
เจเนียเนี่ย
ตัว secret ของคลิปวันนี้
ไม่
จั่วหัวเลยนะคะว่า พบปะนักกีฬาเหรียญทองพูดคุยกับนักกีฬาเหรียญทองอะไรนะเหรียญทองเอเชียนเกม
ยังไม่ถึงยังไปไม่ถึง
เอาเหรอ
ซีเกมพอ
เหรียญทองซีเกม
ร่วมส่งกำลังใจให้นักกีฬาเรือใบด้วยนะคะ เหมือนปะเราดูคลิปมาเยอะไง เออไทยแลนด์ค่ะเฮ้ยแต่ใจฉันไปอยู่ฟิลิปปินส์อยู่นะเอา
เอาทำไมงั้นนะ
ครับโอ้โห
ผู้ชาย
อ๋อ หล่อไหมพูดแค่นี้
หล่อหล่ออยู่
แค่นี้
ไม่ใช่
หล่อไส้
เยายหนอนบ่อนไส้แห่งไทยแลนด์
แต่ว่าฉันส่งประเทศไทยลงปุ๊บฉันเดินไปฟิลิปปินส์เลย
Fighting you
ไป
you fighting yeah
Love you นะงง
เออเชียร์ข้างหลังเขาเริ่มละแม่เธอคนไหน แม่เธอคือคนไหน
แม่ฉันอยู่นี่นี่
อ๋อ นี่คือคุณแม่ อ๋อ
อืม
นี่แหละ
อยู่ในห้อง
เจ๊คนนี้แหละที่ตะโกนใส่หูฉันนะ
แต่ว่า แม่ฉันเอง
เจ๊คนนี้แหละ เจ๊คนนี้แหละ
แต่ว่า เชียร์ลูกคนอื่นไม่เออลูกตัวเองไม่ได้ลง ไม่แล้วตั้งแต่เช้าแล้วนะ
หรอ
ไทยแลนด์อยู่ข้างหน้าไปแล้วแม่พอก่อนแม่
อยู่ด้านบน
แม่พอ
ลำวิ่งไป mark หนึ่งใช่ไหม
ฉันนึกว่า
คือใช่เชียร์ได้อันเนี้ยคือโอเคแต่แบบ
ฉันนึกว่าลูกเขาน่ะอยู่ในนั้น
ไม่
อ๋อ
ลูกเขาอยู่นั่งอยู่นี่ไม่ติด
ครับตอนนี้โอ้โหยัง
กำลังนำมาเป็นที่หนึ่งนะครับ470
Thailand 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 Thailand
โอ้โหช็อตนี้ รอลุ้นให้ลมเป็นใจนิดนึงนะฮะเพื่อให้ลมเปลี่ยนมาหา
เราสู้กับตรงข้ามไว้ก่อน
ไม่เคยอินกับการเชียร์กีฬาอะไรแบบนี้เลย แล้วก็แบบไม่เคยมาเชียร์แบบ
เชียร์
ข้างสนาม
แต่มันสนุกนะเออใช่
บอกว่าอยากที่จะบัง
สนุกนะ
น่าสนุกดีเนาะ
ตามบังลมโอ้โห
การแข่งขันครั้งนี้มีแคมโบเดียปะ
ไม่มีค่ะ กลับไปแล้วค่ะ
โดนไล่ปะ
ไป
อุ้ยใจเย็นๆนะ
ชาตินิยมไง
อ่า
ชาตินิยม
คืนใช่ไหมฮะ เอากลับไปเป็นที่ระลึกไม่ได้หรอ ฮือๆด้วย สนุกนะ สนุกสนานก็ครั้งแรกของการดูกีฬาเรือใบของฉันนั่นแหละ ซึ่ง
ที่เราเห็นแบบ การเรือใบแบบอยู่ในชีวิตประจำวันบ่อยมากแต่ไม่รู้ว่า
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบขับผ่านตรงเนี้ย
เออ
เออ ก็เห็นเขาเล่นเขาซ้อมอะไรกันตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็คือไม่ได้สนใจเอาจริงๆไม่ได้สนใจขนาดนั้นแบบวันนี้มาดูครั้งแรกก็เป็นกีฬาซีเกมเนาะไทยเป็นเจ้าภาพ ก็รู้สึกว่าสนุกดีดูแบบบรรยากาศมีกองชงกองเชียร์เสียงเชียร์มันแบบหุยมีความชาตินิยมเหมือนกันเนาะเรารู้สึกเรารักชาติขึ้นมาทันที ก็
แต่ว่าไม่เคยดูกีฬาไม่เคยเชียร์กีฬาอะไรเลยเหรอ
เคยเชียร์วอลเลย์บอล
เอออย่างนั้นก็ได้อยู่
แต่ก็คือเชียร์แบบหน้าจอไง
อ๋อ
ไม่เคยแบบมาเนี่ย
สถานที่
ใช่ ก็ กีฬาทำให้คนในชาติรักกัน
จริง
เลิศเนาะไปสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเท่านี้ค่ะ ติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้
จะครบ500ยัง
จะครบ 500 แล้ว ขาดอีกประมาณ 70 77 คนหุยเห็นนะ
ครบเท่าไหร่นะถึงจะไอ้นี่รายได้ได้อะ
น่าจะเริ่มสัก 500 นี่แหละ เราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า 500 ภายในสิ้นปีนะคะ <laughs> ขอด้วยนะจ๊ะ กด subscribe แล้วก็ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด อย่ากด report ก็พอกดไลค์ก็กดไปเหอะ กดทีเดียวนะ ไม่ต้องชอบมากกด 2 ทีไม่ต้อง <laughs> ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ